จีนใช้ เอ ไอ ตรวจจับความจงรักภักดีของสมาชิกพรรคแล้วมีโอกาสไหมที่ไทยจะไปถึงจุดนั้น เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนเนี่ยก่อตั้งมาครบ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี ก็เลยมีการโพสต์คลิปวิดีโอบนช่องทางโซเชียลมีเดียบอกว่ากำลังเร่งพัฒนา เอ ไอ เพื่อที่จะมาตรวจจับความจงรักภักดีของสมาชิกพรรคเกิดคำถามขึ้นมาทันทีนะคะว่าแล้ว เอ ไอ เนี่ยจะมาตรวจจับความจงรักภักดีของคนได้ยังไงเรื่องราวมันเป็นยังไงใช่ไหมคะ ในคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะเป็นการสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องตรวจอันนั้นค่ะ โดยที่จะมีห้องห้องหนึ่งนะคะที่เป็นเหมือนห้องเรียนส่วนตัวเลย มีจอแล้วก็มีกล้องและระบบ เอ ไอ เข้ามาตรวจจับด้วยค่ะว่าขณะที่กำลังเรียนรู้เรื่องอุดมการณ์เนี่ยรู้สึกยังไง โดยใช้ระบบ ไมโอเมตริก นะคะ เข้ามาดูเลยว่าสีหน้าท่าทางเป็นยังไง ตรวจวัดคลื่นสมองนะคะ แสดงผลออกมาเป็นระดับสมาธิ แล้วก็ถูกตีความเลยนะคะ ว่าเขาคนนั้นเนี่ยกำลังเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับอุดมการณ์ของพรรคกันแน่ และเนี่ยแหละค่ะคือความจงรักภักดีที่ว่าแต่แค่ไหนอ่ะที่จะเรียกว่าไม่จงรักภักดีจากก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าจากข่าวแล้วก็จากคลิปเนี่ยเราไม่มีทางรู้ได้เลยอ่ะเพราะว่าคลิปเนี่ยโพสต์มาแป๊บเดียวแล้วก็ถูกลบไปนะคะ เพราะว่าเกิดกระแสวิจารณ์เยอะมาก แต่สิ่งสุดท้ายที่เราได้รู้จากทางการจีนเนี่ยก็คือเขาต้องการจะพัฒนา เอ ไอ อันเนี้ยแค่เพื่อจะไปปรับปรุงวิธีการสอนเท่านั้นค่ะ แต่เอาจริงๆไหมเราก็ไม่รู้อยู่ดีอะว่าสุดท้ายแล้ววัดยังไงนะหรือว่าความตั้งใจเขาคืออะไรกันแน่ แต่ถ้าในมุมจ๋าเองนะคะจะรู้สึกว่าการที่เราจะเอาสีหน้าท่าทางหรือว่าระดับสมาธิเนี่ยไปวัดเลยว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยมันดูจะยากเหมือนกันนะ เพราะบางทีอ่ะสิ่งที่เราแสดงออกไปอาจจะเป็นเพราะว่าเรากำลังทำความเข้าใจอยู่หรือเปล่า หรือว่าเราอาจจะรู้สึกกับเรื่องอื่นอยู่ก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างถ้าจ๋าเป็นคนเข้าไปนั่งเรียนเนี่ยและจ๋าแค่ปวดท้องนะ แต่ว่าอาการจ๋ามันออกหมดเลย สีหน้าท่าทางสภาวะอารมณ์เปลี่ยนไปหมด แต่ เอ ไอ ดันไปจับว่าแบบเนี้ยที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ยคือจ๋าไม่เห็นด้วยหรือเปล่า แต่จริงๆจ๋าแค่ปวดท้องเองอะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ การที่จีนเอา เอ ไอ เข้ามาดูพฤติกรรมของคนในประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลย เพราะจีนเองทุ่มงบ อาร์ แอนด์ ดี เรื่องเทคโนโลยีเยอะมากๆ Xi Jinping บอกเลยว่า เอ ไอ เนี่ยคือกระดูกสันหลังของประเทศจีน ถ้าที่ผ่านมานะคะ คนอาจจะเคยได้ยิน Social Credit System ของจีนที่เขาจะใช้ดูเลยว่าคนในประเทศของเขาเนี่ยทำดีหรือเปล่า ถ้าทำไม่ดีเมื่อไหร่จะโดนหักคะแนน คิดง่ายๆนะคะ เหมือนคะแนนจิตพิสัยเลยตอนเราเรียน แต่สิ่งที่ต่างไปก็คือคนที่หักคะแนนเนี่ยไม่ใช่คุณครู แต่เป็น เอ ไอ ค่ะ เขาจะคอยตรวจจับเลยว่าเนี่ยมีคนทำผิดไหม ซี ซี ที วี คอยดูได้หมดเลย ถ้าทำผิดเมื่อไหร่ คะแนนจะถูกหักไป และการที่คะแนนเหลือมากหรือน้อยเนี่ยก็จะมีผลต่อการเข้าถึงบริการของภาครัฐค่ะ แปลว่าจีนเนี่ยมีการเอา เอ ไอ มาใช้สอดส่องดูแลประชาชนในประเทศของเขาอยู่แล้วนะคะ แค่วันนี้เขาเอา เอ ไอ มาใช้กับเรื่องความคิดเห็นของคนเท่านั้นเองค่ะ แล้วถ้าประเทศไทยทำบ้างจะเป็นยังไงจะขอเริ่มวิเคราะห์ในมุมของเทคโนโลยีก่อนนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง อันเนี้ยเทคโนโลยีที่จีนใช้ไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วนะ ถูกใช้ในหลายๆประเทศแล้วนะคะ อย่างที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินข่าวกันมานะคะ คือสภาของเบลเยียมเนี่ยเอา เอ ไอ เข้าไปใช้ จับเลยว่าใครที่เข้าประชุมอยู่เนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาใช้บ้างแล้วใช้นานไหมคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์แบบ real time เลยนะคะและยิ่งกว่านั้นคือเอาไปโพสต์ใน Twitter ด้วยแล้วก็แท็ก user ของสมาชิกสภาคนนั้นเลยว่าอ่ะมีภาพนะว่าคุณเล่นมือถืออยู่ใช้ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์และถ้าย้อนกลับมาที่ประเทศไทยเองล่ะเทคโนโลยีของไทยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเขานะคะเพราะอย่างที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินอยู่ฮอตฮิตเลยก็คือ Traffy Fondue ที่ช่องของเราเนี่ยก็เคยพูดถึงนะคะเพราะเขาเป็นการเอา AI เข้ามาใช้ในการบริหารกทมแล้วก็จะคล้ายๆกับ Smart City ของตัวสิงคโปร์นะคะแต่ว่าของไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ล้ำขนาดนั้นเนาะเพราะของสิงคโปร์เนี่ย AI สามารถอ่าน ซี ซี ที วี ได้เลยนะคะว่ามีจุดไหนบ้างในประเทศเนี่ยกำลังเกิดปัญหาอยู่ก็สามารถลงพื้นที่ไปแก้ไขปัญหาได้เลยแต่ของไทยเองเนี่ยยังต้องอาศัยการรายงานจากประชาชนอยู่เนาะบอกว่าเออเราเห็นปัญหาตรงนั้นตรงนี้หน่วยงานต่างๆก็จะได้เข้าไปแก้ไขแต่จ๋าว่ามันก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะและอย่างเทคโนโลยีที่จ๋าคิดว่ามันช่วยแก้ปัญหาเชิงสังคมได้ด้วยเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะเมื่อต้นปีเนี่ยเพิ่งรับรางวัลกันไปเองมันเป็น AI ในกล้องวงจรปิดนะคะที่เขาจะสามารถจับได้เลยว่าใครที่แอบพกอาวุธบ้างโปรเจกต์นี้นะคะเลยเอา AI เนี่ยเข้ามาจับลักษณะท่าทางการเคลื่อนไหวของบุคคลที่ต้องสงสัยค่ะอย่างน้อยๆนะจ๋าว่ามันก็จะไปลดโอกาสการเกิดความสูญเสียลงได้ค่ะพี่จ๋าเล่ามานะคะน่าจะพอเห็นภาพแหละว่าไทยเองก็มี AI ที่ใช้กับเรื่องบริหารใช้กับเรื่องการดูลักษณะท่าทางของคนและถ้าเราย้อนไปที่เรื่องของจีนล่ะที่เป็นข่าวอยู่ว่าเขาเอา AI ไปใช้กับเรื่องความคิดเห็นและก็เรื่องของความจงรักภักดีคนไทยอย่างเราเองเนี่ยจำเป็นจะต้องกลัวหรือว่ากังวลหรือเปล่าว่าเราจะถูกเอามาใช้เหมือนกันค่ะถ้าจะไปขั้นสุดโต่งแบบจีนเนี่ยสำหรับจ๋าเองจ๋าว่าคงจะยากนะคะเพราะสิ่งที่มันต่างกันเลยคือเรื่องของระบบการปกครองจีนเองเนี่ยเขาสามารถรวมอำนาจไว้ที่พรรคพรรคเดียวได้และคนจีนส่วนใหญ่เองเนี่ยจ๋าว่าเขาน่าจะรู้สึกโอเคแล้วก็ไม่ได้ต่อต้านกับการที่ถูก AI เนี่ยเข้ามาตรวจจับเรื่องความคิดเห็นหรือว่าเรื่องต่างๆพวกนี้ค่ะเพราะเขาเกิดมาแล้วก็เติบโตในสภาพแวดล้อมแล้วก็บริบทของระบบสังคมนิยมแบบจีนค่ะมันก็ไม่แปลกนะคะที่เขาจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาพาคนของเขาไปสู่จุดมุ่งหมายที่เขาตั้งไว้ค่ะและกลับมาที่คำถามที่จ๋าบอกไปนะคะว่าเราจำเป็นต้องกลัวหรือว่ากังวลไหมว่ามันจะเกิดขึ้นกับไทยสำหรับจ๋าคือไม่ต้องกังวลค่ะเพราะอย่างที่จ๋าบอกไปเลยว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ยาก สุดท้ายแล้วเนี่ยเทคโนโลยีไม่ได้ผิดอะไรนะคะแต่ว่าการที่จะนำไปใช้เนี่ยมันไปขึ้นอยู่กับคนที่เอาไปใช้แล้วก็บริบทของสังคมนั้นค่ะและเพื่อนๆล่ะคะกังวลหรือเปล่าหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะสวัสดีค่ะ